สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมกับเหรียญรุ่นไก่ 2,000 ล้าน100 ปีครับ โอ้โห รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างน้อยด้วยนะแล้วเป็นทีมใหญ่สร้างที่หลังจากไก่หนึ่งเนี่ยเป็นที่โด่งดังเนาะนี่จัดสร้างเมื่อปี 2564 นะครับ รุ่นนี้กล่องรายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกล่องแจกในพิธีจะเป็นกล่องฝาใสอย่างนี้นะครับ เหรียญตัวอย่างนะเอาเหรียญตัวอย่างนี่แจกในพิธีโอ้โหอันนี้เป็นเนื้อ โอ้โหสวยมากเลยนะ เป็นเนื้อซาตินนะครับ ทองแดงกับทองทิพย์ในเหรียญเดียวเลยเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหทองทิพย์สอดไส้ทองแดงครับซาตินครับสวยมากครับ ตอกหมายเลข23นะต่อโค้ดแจกดูโค้ดแจกเขาครับ โอ้โห เหรียญไก่สองเหรียญนี้สวยไก่ความคมชัดเป็นยังไงครับ สวยดีนะครับ หน้าหลวงพ่อพัดก็สวยครับชัดดี นะครับอ่ะแล้วนี้อีกเหรียญนึงเป็นเหรียญรายการรุ่นเนื้อนะครับ รุ่นเนื้อจัดสร้างที่165ลังนะครับ ถ้างานลงยาเต็มก็จะหายากเล็กน้อย อันนี้โอ้โหลงยาไก่ครบทุกสีเลยนะครับ นี่งานลงยานะครับ ด้านหลังก็ ต่อโค้ดอะไรมาดูนี่ อันนี้หมายเลข244นะครับ นี่ ต่อโค้ดรูปคล้ายโค้ดไก่ใช่ไหมครับเนี่ยไก่ดาวกระจายไหมครับ นี่ อันนี้ผิวลุ้งนะ เป็นเนื้อผิวลุ้งนะครับ นี่ ใครสนใจบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญรุ่นไก่2นะครับพันล้าน100 ปีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของหลวงพ่อพัดบุญญากาโมครับ รูปแบบเหรียญนั่งพานเต็มองค์นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชค มีลาภ สวัสดีครับ